และขณะนี้พระอยู่ที่วัดของเราสามสิบเจ็ด วันนี้ลง ลงมาฉันยี่สิบสามรูป งดฉันไม่มาฉันสิบสี่รูปวันนี้เพราะนั้นยังพระยังบางตา พระไม่ค่อยมาฉันพร้อมกัน อดอาหารบ้าง ภาวนาของท่านแต่หลวงพ่อก็บอกนะ ทดลองนะนะอดอาหาร ถ้าฉันอาหารทุกวันโดยมากความง่วง ความง่วงจะทับถม แต่ถ้าเราอดอาหารอาหารไม่มีอยู่ในท้องนะ ร่างกายมันเบาหวิว เนี่ยคือการให้ทดลองดูไม่ใช่บังคับให้ทำให้ทดสอบให้ทดลองดู เหมือนกับทำมาค้าขาย เราค้าขายยังไงจะได้กำไรค้าขายยังไงขาดทุน มันก็ต้องสังเกตกับตัวเองอันนี้ก็เหมือนกัน การปฏิบัติภาวนาก็ให้ให้สังเกตตัวเองในการปฏิบัติ พระกรรมฐานพระป่าเนี่ยเป็น ปฏิปทาที่อดอยากนะพระกรรมฐาน ไม่ใช่ปฏิปทาที่ฟุ่มเฟือยเหลือเฟือเพราะนั้นพวกเราจึงค่อย ลูกหลานที่บวชเข้ามาภายหลังก็ทดสอบปฏิบัติตาม ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านพาปฏิบัติมา แต่หลวงพ่อเอง ถึงจะพระจะอดอาหารภายในวัดมากหรือหลายวัน สามสี่ห้าหกวันเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะหลวงพ่อเคยอดมาแล้ว เคยกระทำมาแล้วเคยอดมาแล้ว แต่ บางคนก็อยากจะถามว่าหลวงพ่ออดนานที่สุดกี่วันหลวงพ่อว่า ยี่สิบห้าวัน เคยอดมากที่สุดยี่สิบห้าวัน แต่เป็นยังไง สองสามวันไม่หิวหรอก แต่มันก็ยังอาหาร ไขมันยังยังมีอยู่งั้น แต่พอสี่ห้าวันเข้าไปเลยทีนี้เบาแล้วทีนี้ เดินโยกมนั่งภาวนาโอ้ดี แต่สองสามวันรู้สึกมันยังจะอืดๆอยู่งั้นเถอะ สี่ห้าวันไปแล้วดี แต่เจ็ดแปดวันเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเพลียๆแล้วนะทีนี้ <laughs> แต่ให้หิวไม่หิว แต่ว่าอ่อนเพลีย แต่พอ สิบกว่าวันขึ้นไปสิบห้าสิบหกวันขึ้นไป กลางคืนเนี่ยจะแข็งแรง อากาศเย็นๆเนี่ย จะดีแต่พอตอนบ่าย เที่ยงไปถึงหาบ่ายสองบ่ายสามโมงเนี่ยรู้สึกว่าจะเหนื่อยเพลียมันร้อนมั้ง เนี่ยอันนี้หลวงพ่อได้สังเกตหมด เพราะว่าอาการอดอาหารไม่ใช่ว่าเราทรมานร่างกายให้ ลำบากเปล่าอย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่าน บอกตรัสเอาไว้ว่าอัตตกิลมัฏฐา ทรมานร่างกายให้ลำบากเปล่า แล้วก็มัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลาง กามสุขันลิกาไม่ฝึกฝนอบรมตนเลย อยู่ตามอัตภาพอยู่ตามลำพัง ไม่มีการปรับปรุงแก้ไข อันนี้ว่ากามสุขันลิกา อัตตกิลมัฏฐาเนี่ย ทรมานจนให้สุดโต่งไป ทรมานตนให้ลำบากเปล่าก็ทำให้ จิตใจพะวักพะวนเหมือนกันเพราะร่างกายมัน ไม่ได้รับความสัปปายะในการเป็นอยู่ เพราะนั้นทั้งสองที่เราปฏิบัติอดอาหารนี่ เราก็สังเกตทั้งกายด้วยสังเกตทั้งใจเราด้วย กายของเราอยู่ไหวไหม ทนไหวไหม เหมือนกับเราขับรถอย่างนั้นน่ะ รถของเราจะปีนเขาไหวไหมก็ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าคนขับเพราะเราเคยขับมันมาพอแรงแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน การปฏิบัติก็ต้องสังเกตตนอย่างนั้นน่ะ ว่าร่างกายของเราทนไหวไหมเพราะเหตุไร ใจของเราก็เหมือนกับ เจ้าของรถหรือคนขับรถนะ รถก็คือเหมือนกับร่างกาย ร่างกาย ของเราจะทนไหวไหมถ้าทนไม่ไหว เราจะไปอดทำไม เราก็ต้องถอย กลับมาฉันซะ แล้วก็ฝึกหัดดู สังเกตดูตัวเองอีก สรุปแล้วก็คือการเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระป่าพระกรรมฐาน เข้ามาบวชเพื่อสังเกตใจตัวเอง ดูใจตัวเองอบรมใจตัวเอง ฝึกหัดใจตัวเองฝึกฝนใจตัวเอง มโนปุพังขมาธรรมามโนเสฏฐามโนมายาเรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ ในหลักของพุทธศาสนานี่ ยกประเด็นใจนี่เป็นใหญ่ เพราะเหตุไร ที่เรามองไม่เห็นแต่มีพลัง ใจนี่มีพลัง มองไม่เห็น แต่ทุกวันนี้เขาก็บอกว่าสมอง สมองเป็นตัวคิด แต่ตามไม่จริงในหลักของพุทธศาสนาพุทธเจ้า ดูลึกลงไปอีกกว่านั้นอีกว่าใจ ใจมาใช้สมองอีกทีหนึ่ง เหมือนกับเราใช้คอมพิวเตอร์อย่างนั้น กดคอมพิวเตอร์เปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วก็กดคอมพิวเตอร์ใช้ ใจนี่ก็คือเจ้าของเป็นผู้เปิดสวิตช์แล้วก็กดคอมพิวเตอร์ใช้ นี่อันนี้พระพุทธเจ้าสนใจคนที่ เปิดสวิตช์ไฟ หรือใช้คอมพิวเตอร์คนนั้นเป็นสิ่งที่สนใจและสำคัญอย่างยิ่งในหลักของพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไปค้นคว้าทั้งหกปีอยู่ในป่าดงพงไพร อันนี้ก็คือ แนวความคิดของพุทธศาสนา เป็นแนวความคิดของ พระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนเข้าไปแล้วจะเป็นในรูปลักษณะอย่างนี้ แต่ตามไม่จริง ทางโลกท่านสอนไหมท่านก็สอน วิธีทางโลกเป็นอยู่อย่างไรอย่างนี้ ผู้ที่จะทำอย่างนี้ได้ก็คือพวกนักพรตนักบวชอย่างที่พวกเรามาบวชอยู่ในป่าดงพงไพ่อย่างเนี้ย ก็ต้องปฏิบัติอย่างนี้แต่เมื่อเป็นฆราวาสญาติโยมควรจะทำตนอย่างไร พระพุทธเจ้าก็วางไว้อีก เมื่อเป็นฆราวาสเนี่ย ในปัจจุบัน ทิฏฐธรรมิกตประโยชน์ ประโยชน์ในปัจจุบันสี่อย่าง อุฏฐานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นความขยัน อันนี้ก็คือขยันหาทรัพย์ ยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญสุข อารักขสัมปทาเมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้วให้รักษาเอาไว้ อย่าให้เสื่อมเสียไปอย่าให้เสียหาย รักษา จะทำยังไงจึงรักษาเอาไว้ให้อยู่ กัลยาณมิตรคบเพื่อนที่ดีงาม อย่าไปคบคนเลว สัมมาชีวิตา เลี้ยงชีวิตในทางที่ชอบ อย่าไปปล้นไปคดไปโกงเขามาเลี้ยงชีวิตของเรา อันนี้ก็คือหลักของพระพุทธศาสนาที่เมื่อเป็นเราเป็น อยู่ในปัจจุบันทิฏฐธรรมิกตประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบัน สัมปรายิกประโยชน์ประโยชน์ในอนาคต ก็มีอีกพระพุทธเจ้าท่านว่าศรัทธาสัมปทา สัมปรายิกตประโยชน์ประโยชน์ในภายภาคหน้า สี่ศรัทธาสัมปทาถึงพร้อมด้วยศรัทธาศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อเชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วบาปบุญคุณโทษมีจริง นรกสวรรค์มีจริง ถ้าว่าเราไม่เชื่อสักอย่างเดียว ไม่มีศรัทธาคือความเชื่อ เหมือนกับเราเอากระมังหรือตุ่มน้ำนะคว่ำปากมัน ใครจะพูดยังไงครูบาอาจารย์จะแนะนำดียังไง เหมือนกับเราเทน้ำใส่ รถก้นกระมังอย่างนั้นนะ มันไม่รับน้ำ ในเมื่อมันไม่รับน้ำ คือความไม่เชื่อนั่นนะปิดทั้งหมดปิดหูปิดตาปิดใจตัวเอง และทีนี้ จะรู้เรื่องราวต่างๆได้อย่างไรเพราะศรัทธาคือความไม่เชื่อมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะ เพราะนั้นท่านจึงว่าให้เปิดศรัทธาคือความเชื่อไว้ก่อน หรืออาจจะเป็นไปได้ในหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ยถ้าหากว่า เป็นไปไม่ได้ ตระกูลชาติไทยของเรา หรือพุทธศาสนาคงจะไม่ยืนยาวถึงขนาดนี้อันนี้มาถึง สองพัน กว่าปีคงจะมีดีบางอย่าง คงจะมีข้อคิดหรือว่าแนวความคิดที่ลึกซึ้ง คนโบราณโบราณเขาจึงถือสืบทอดกันมา อันนี้ก็คือตั้งศรัทธาเบื้องต้นไว้ก่อนคือเชื่อไว้ก่อน จากนั้นเราก็ค่อยลงมือประพฤติปฏิบัติตามที่พระธรรมคำสั่งสอนสอนว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าไปตรัสรู้ตรัสรู้เรื่องอะไร สาเหตุที่ทำทำเพราะอย่างไร มันต้องมีแถวแนวออกไป ตามธรรมคำสั่งสอน อันนี้ว่าศรัทธาคือความเชื่อ เชื่อว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บาปบุญมีจริงนรกสวรรค์จริงมีจริงตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ อันนี้ว่าศรัทธา ศีละ ศีลคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อย เมื่อเชื่อแล้วท่านนี่ เมื่อเชื่อแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าการอยู่ด้วยกันเนี่ย ถ้าจะให้มีความสงบร่มเย็นเป็นสุขต้องเป็นผู้มีศีลนะ ถ้าขาดศีลแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะ โลกทั้งโลกเดือดร้อนวุ่นวายแน่นอน เพราะว่ามนุษย์ขาดศีลคือการขาดกฎหมาย ไม่แพ้สัตว์ป่า ถ้า คนในชาติหรือคนในโลกไม่มีกฎหมายคุ้มครองมันก็เหมือนสัตว์ป่าตัวไหนมีกำลังมากตัวนั้นก็ต้องบังคับ อย่างพวกเราเห็นลิงเห็นสัตว์ป่านะตัวไหนใหญ่ตัวไหนมีเขี้ยว ตัวไหนมีกำลัง ก็ข่มขู่เอาชนะหมู่หมด ผิดถูกไม่ว่า ถ้ามันถูกก็ไม่ไม่ก็ไม่ว่ากันแต่มันไม่รู้เลยเพราะมันอำนาจมีในการข่มขู่คนอื่น อันนี้คือเลยมีกฎหมายขึ้นมา อันนี้ก็คือมนุษย์ของเราก็ต้องมีกฎหมาย ไม่รู้อยู่ประเทศไหนชาติไหน กลุ่มไหนคณะไหนก็ต้องมีกฎระเบียบในกลุ่มนั้นคณะนั้น เพราะนั้นในหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็บัญญัติศีลขึ้นมาก็เพื่อคุ้มครองพุทธบริษัทสี่ของพระองค์เหมือนกัน พระสงฆ์ควรทำตนอย่างไร ฆราวาสญาติโยมควรทำตนอย่างไร อันนี้แปลว่าศีล ศีลวินัยกฎหมาย อันเดียวกัน เพราะนั้นพวกเราถึงว่าศีลตนเองก็เลยเป็นของคือของล้าสมัยกลัวไปหมด พระให้รักษาศีลแต่ตามไม่จริงคือกฎระเบียบการอยู่ร่วมกันนั่นแหละ นี่แหละศีลค่ะมีคนมีศีลแล้ว ความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นในชุมชนและสังคมนะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ขโมยทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่โกหกใครไม่ดื่มสุรา ถ้าคนดื่มสุราเข้าไปแล้วเป็นไงเมาแล้วขับรถชนดาบไปหมด น่ากลัวยิ่งกว่าอะไร ถ้าคนเมาเหล้าขึ้นมาแล้วถือปืนถือหอกถือดาบขึ้นมาแล้วคนขาดสติเป็นยังไง มันน่ากลัวยิ่งกว่าอะไรถ้าทุกคนไม่ดื่มดีไหม ทุกคนเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันดีไหม เนี่ยศีลของพระพุทธเจ้าคุ้มครองแล้วถ้าว่าคนมีศีลไปที่ไหนมีแต่ความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ระแวงแคลงใจกัน อันนี้คือศีลของพุทธศาสนา ศีลสมาธิ คือความตั้งใจมั่น และก็ปัญญา รอบรู้พิจารณาไตร่ตรองเหตุและผล นี่แหละ สัมปรายิกตประโยชน์ประโยชน์ในภายภาคหน้าสี่อย่างศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทา ภาวนาสัมปทาปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยปัญญา ปัญญาคือคิดอ่านไตร่ตรองเหตุและผล เราเป็นอยู่อย่างไร ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ชีวิตของพวกเราจะยืนนานไปสักเท่าไหร่ แล้วควรจะเตรียมพร้อมอย่างไร การวางแผนในอนาคตของตนเอง พระพุทธเจ้าสอนไว้หมดเพราะนั้นทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราได้ศึกษาดูแล้ว พระพุทธเจ้า อ้างเหตุและผล ถ้าจะว่าเป็นวิทยาศาสตร์ใช่เป็นวิทยาศาสตร์แต่ต้องได้ นำมาพิจารณาไตร่ตรองเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ถ้าว่าพวกเรานำธรรมะเข้ามาใคร่ครวญไตร่ตรองด้วยเหตุผลแล้วนั่นแหละ ความสงบร่มเย็นเป็นสุขก็จะเกิดขึ้นแต่ในหลักของพุทธศาสนาพุทธเจ้าสอนว่าอนัตตาอย่างนี้พวกเราได้ยินแล้วก็โอ้ทำไมจึงปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ตัวตนของเรา วางเฉยขนาดนั้นเหรอนะ แต่ตามไม่จริงพระพุทธเจ้าท่านไม่ให้วางเฉยแบบโง่ๆ คือเมื่อเราอยู่ในสถานะไหน เมื่อเราเป็นเจ้าอาวาสอย่างหลวงพ่อเนี่ย เราก็ควรจะทำตนอย่างไรมีการอบรมมีการแนะนำสั่งสอน ภาษิตญาณุศิษย์หรือว่าการกระทำยังไงสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยให้เป็นผู้นำ พอสมควร อย่าไปทำผิดธรรมวินัย ให้แก่ผู้ที่มาเกี่ยวข้องได้พบได้เห็น ในเมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ ในแผ่นดินเราควรทำตนอย่างไรปกครองอย่างไร ในเมื่อเป็นพ่อเป็นแม่เราควรทำตนอย่างไรให้ลูกดูแนะนำสั่งสอนลูกอย่างไร แต่ละหัวหน้าแต่ละหน่วยแต่ละเหล่า ล้วนแล้วจะเป็น ให้รู้จักสถานะของตนเองว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรในการเป็นอยู่ในสถานะนั้นๆ พระพุทธเจ้า ที่ท่านสอนไว้ แต่ที่พอมาอยู่ตามลำพังพอมานั่งภาวนาทีนี้ นั่งสมาธิขึ้นมา เรามาคิดในใจเลยเฮ้ยเราเอ้ย ถึงเราจะทำดีขนาดไหนก็เถอะนะแต่ว่าเราเอาไปด้วยไม่ได้สักอย่าง เราจะต้องทิ้งไว้ในโลกทุกอย่างร่างกายของเราที่เรารักขนาดนี้เราก็ยังทิ้งอีกสักวันหนึ่งเขาจะต้องเผาไฟทิ้ง เพราะนั้นสิ่งเราทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เราจะไปยึดมั่นอะไรมากมายนักหนานะแต่เมื่อเราทำเราต้องทำให้ดีที่สุดแต่มาถึงจุดหนึ่งแล้วเราจะต้องทิ้ง จะต้องปล่อยวางจะต้องทิ้งเพราะนั้นอย่าไปทุกข์ กับสิ่งเหล่านั้นจนมากเกินไปนะ อันนี้คือการสอนใจ ถ้าคนรู้จักปล่อยรู้จักวางแล้วนั่นแหละทีนี้ไปอยู่ณสถานที่ใดถิ่นใด จะมีความสงบร่มเย็นเป็นสุข อะไรก็ได้ ถ้าไม่ถูกใจตัวเองก็เออ ถ้ามันเอาถามแล้วสู้แล้วมันไม่ไหวแล้วเอาหยวน คล้ายๆว่าตกลงใจได้เพราะงั้นเนี่ย อันนี้เราว่าคนมีธรรมในใจ ไม่ใช่ว่าดันทุลังจนหัวผิดหัวกุดหัวขาดก็สู้กันอย่างนั้นไม่ใช่นะต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางในจิตใจ เพราะในร่างกายของเราก็อย่างที่ว่านะมันเป็นอย่างนั้นจริงไหม พระพุทธเจ้าสอนหลวงพ่อว่าแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่น เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะเป็นพุทธมามกะพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า ก็ขอให้ ตรวจตราสำรวมอย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวนะ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะเป็นมายังไงเป็นไปยังไง พระพุทธเจ้าสอนอย่างไร ในปัจจุบันควรทำตนยังไงทิฏฐธรรมิกตประโยชน์ สัมปรายกตประโยชน์ ประโยชน์ในภายภาคหน้าเป็นยังไง ตลอดถึงการวางตัววางใจควรทำใจยังไง ควรวางตัวอย่างไร อย่างเนี้ย ขอให้พวกเราพวกเราทุกๆท่านนะวันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิด แก่พวกเราท่านทั้งหลาย เพื่อนำไปพิจารณา ไตร่ตรองตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พวกเราจะประสบแต่ความสุขความเย็นใจนะ ตอนนี้ไปรับพรนะทนีนะอนุโมทนาให้พร